สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมโชกุนสอง Total War แคมเปญ Fall of the Samurai นะครับ part ที่สองกันแล้ว เนาะ ก็ <laughs> ก็นะนะครับโอเค ขอดูส่วนของเทคโนโลยีก่อน โอเค เดี๋ยว research ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ขอจบ turn นี้ก่อนได้ไหมอ๋อเดี๋ยวท่าเรือ เอ่อกองเรือกองเรือ กองเรือ กองเรือ ขอจบ turn ก่อน เดี๋ยวจะเอากองเรือไปเยี่ยมโอวาริกันนะ ว่าโอวาริเป็นยังไงบ้างยุคนี้ ฤดู ใบไม้ร่วงเหรอ autumn โอเคมานี่ เรือ เรือน้อยล่องทะเล clan นี้เรารู้จักแล้วใช่ไหมน่าจะรู้จักแล้ว โอคาซากิโอคาซากิกับนาโกย่า โอคาซากิกับนาโกย่าเหรอ already trade ก็ trade กันแล้วอ๋ออันนี้อันนี้โอดาวาระไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน กลับไปที่เซนได อืมทหารเฝ้าเซนได แค่หกกองร้อยเองหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ก็เอามาอีกสักสองจะได้เป็นหนึ่งกองพัน บวกทหารม้านะครับ บวกทหารม้าเป็นหนึ่งกองพันพอดี หรือเปล่านะ หนึ่งกองพันก็พันคนหรือเปล่า กองร้อยก็ร้อยคนกองสิบก็สิบคน
We should speak openly of matters that concern us both,
อย่างนี้ใช่ไหม คูโบตะอื
and so avoid unfortunate misunderstanding.
มคูโบตะคูโบตะ อ๋อได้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  เอาเงินมาพันหนึ่ง เลิกกันเลย เลิกสงครามกัน โอ้ไม่เลิกสงคราม รอมาอีกสองเธอนะ ไม่รู้ว่ารอบข้างนี่จะรบกับใครได้นะยกเว้นคูโบตะ อืม เรือของเรา เอามานี่สิ All handsome set โอเค ออกมา เรือสองลำเปิดเมอร์เปิดเวอร์เปิดเวอร์ กำลังจะบอกว่าเปิดเมอร์ อืม นอกจากการค้าขายการรบการ trade การสำรวจ map Family เราคงไม่เปลี่ยนเป็น Emperor นะครับ เพราะว่ายังไงซะเราจะเปลี่ยนเป็น Sendai Republic นะครับ แต่ประชาชนหัวหมุนกันพอดี จะสวามิภักดิ์จะสวามิภักดิ์ใครกันแน่นะครับ <laughs> โอเค โอ้ จ้างไหม จ้างหลอด ประมาณว่าจ้างหลอดนะครับ ประมาณนั้นนะ ไม่เชิงว่าจ้างหลอดเขาเรียกว่าจ้างอะไรนะ General จ้างอ่ะคนคุมทหารอะไรประมาณนี้ เอ่อ ปืนใหญ่เท้า Cannon Range Cannon Range Range โอเค มิยากิก็ City Up แล้ว ตรงนี้เหลืออีกสอง turn ทหาร Saber มาแล้ว เป็นเอ่อ Saber Cavalry นะครับ Saber มันอ่านว่าเชฟหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ผมอ่าน Saber เลย Iron Saber นะครับ ไม่ใช่ Lightsaber <laughs> วาคายามะ อืม วาคายามะคืออะไร ไหนบอกมาสิ วาคายามะ
Come,
อยู่ฝั่งไหนอ่ะ
let us take tea and talk.
อ๋อ อยู่ฝั่งโชกุน คาวายามะ เอ่อ สัญลักษณ์เหมือนโทกุกาวะ มีคาคายามะ นาโกย่า นาโกยะ นาโกยะ ใช่ไหม นาโกยะ รออีกสอง turn สิ turn ที่สองก็ยังไม่ได้รบเลยนะครับ ขอโทษที คือต้องพร้อมนะครับ ต้องพร้อม ผม ผมพูดตรงๆว่าเอ่ออาจจะไม่
Consider our offer, and do so with all your undoubted wisdom.
ไม่ชำนาญนัก มา พันหนึ่ง โอ้โห มีเงิน มีเงินอันนี้ซื้อทหาร แต่ว่าไม่มีเงินให้เรา ท่านอยากจะเลิกสงครามจริงๆหรือเปล่าเนี่ย อีกหนึ่ง turn ท่าเรือเราอยู่ไหน เอ้ยไม่ใช่ท่าเรือ กองเรือ กองเรือมานิเซ โอ้ มีโรงใหม่ด้วย แต่ก่อนอื่น ก่อนจะเป็นเซนไดรีพับลิก เอ่อ ท่าเรือเป็นท่าเรืออะไรนะ Port Trading Port จะไปทางสาย Trading Port นะ เพราะว่าจะได้เอาเอ่อค้าขายกับต่างชาติด้วย นี่คือดีมากๆนะครับ ดีมากๆเลย ค้าขายกับต่างชาตินี่ได้ได้ทุกอย่างนะครับ น่าจะได้ทุกอย่างแหละนะครับ รวมถึง ทรัพยากรต่างๆ อะไรประมาณนี้ เกอิชา rank up get full population ลบ สองพัน ได้ Citadel อันนี้เป็น Castle ปราสาท Citadel น่าจะเป็นใหญ่กว่าไหม Citadel คุ้นๆไหม Citadel ใครอินจาก Game of Thrones ยกมือขึ้น เอ่อ ตรงไหนดี Dominion เหรอ ท่าเรือ เอา Dominion ก่อนแล้วกัน แปด turn นะ มันนานอะ มันนานก็อยากให้ก่อนนะนะ ไม่รู้จะไปรบกับใครอะ อันนี้พูดจริงๆ เว้นแต่จะโดนก่อสงครามก่อน เรือเราอยู่ตรงนี้เหรอ เรือเราอยู่ไหนอ่ะ นี่เรือของไอสึ เรือน่าจะมาถึงตรงนี้แล้วนะ อ่ะ อยู่ตรงนี้ โทษที
At your command.
ไป
Setting sail, sir.
ท่าเรือต่อไปอาวาจิเหรอ แคลนใหม่ที่พบเจอโทคุชิมะ
Our voyage is done.
กับซางะ อ๋อ อันนี้โทคุชิมะเหรอ อันไหนซางะ อ๋อ อันนี้ซางะ ซากะนะครับ ซากะ ซาก้า อืม โอเค จบ turn ไปก่อน อันนี้เพิ่งมา cast ตอนบ่าย แล้วก็จะลงพอดีสี่โมงได้ได้ดูนะฮะ เพราะว่า
When you consider my offer,
งานไร่งานนา
do not consider only the blossom. Look to the whole tree.
มาเรื่องมาก ห้าร้อยก็ได้อะ ให้ห้าร้อย ไม่เอา Mission fail อืมมันก็ fail อยู่แล้วแหละ อืม Fail Authority Execute มา Complete Miyagi Cannon Range สร้างปืนใหญ่ได้แล้ว สาม turn สร้างได้ทีละสี่ว้าว ดีจัง
Battle ready, sir.
โอเค เดี๋ยวสำรวจ เอ่อ จะอ้อมมาอย่างนี้นะ จะอ้อมเกาะอ๋อเกาะคิวชูใช่ไหม ชื่อว่าเกาะคิวชูเหรอ มาอย่างนี้ก่อนก็ได้ มาอย่างนี้ มาอย่างนี้
All hands on deck!
ใกล้ดี
Your next command, sir. Moving out!
โอ้ อันนี้ อ่า โทคุชิมะเหรอ โทคุชิมะ อ๋อใช่ โทคุชิมะ โอ้ เป็นธงแดง เหมือนธงญี่ปุ่นในปัจจุบันเลย อ๋อลืมว่าเกอิชา rank up แต่ไม่มีโรเกอิชาแล้วนะ ยูเซน ยูเซนมิยากิ อิวาเตะใช่ไหม ผมอ่านอิวาเตะถูกไหม รออีกนานเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ภาคนี้เงินเยอะ
Your orders, sir.
วงเล็บ เงินเยอะก็จริงนะครับ แต่แบบ เทคโนโลยีก็
We sail for glory.
ไม่แตกต่าง ไม่แตกต่าง จากแคมเปญ
Is there nothing else?
หลัก แต่ว่ามันยังไงอะ เขาเรียกว่า
Rest a while.
สู้กันนาน แค่นั้นแหละนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีมันแบบอันนี้เราไง แล้วแต่ละแคลน แต่ละตระกูล แต่ละเมืองนะครับ อืม แต่ละตระกูล แต่ละเขตนี่ โอ้โห
Perhaps, if you listen to my offer, you will find some merit in the idea.
ได้ เลิกสงครามกันคุโบตะ เห็นว่าเราเคยเป็นพันธมิตรกันในยุคของ Rise of the Samurai อืม โอเค มา มาตรงนี้ มาขอบนี้ก่อน ยังไงก็ต้องอ้อมเกาะคิวชูอยู่แล้ว ชื่อว่าเกาะคิวชูใช่ไหม อ๋อ ชิโกกุนะครับ ชิโกกุ อันนี้สิคิวชู คิวชู ชิโกกุ เอ่อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ ทั้งหมดนี้เรียกว่าอะไรอะ แถบเนี้ย อืม แต่รู้จักแค่โอชู แล้วก็ซัปโปโร ซัปโปโรอยู่ข้างบนนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเรียกซัปโปโรหรือเปล่า ในยุคนั้น แต่ก็มีจริงๆนะเมืองซัปโปโร เดี๋ยวไปดูกัน ซัปโปโร อาโมริ นี่ไง อาโมริ แอปเปิลอาโอโมริ นะครับ อาโมริ แอปเปิลอาโอโมริ มาจากนี่ละ อาโมริ อาโอโมริ โอชิมะ โอชิมะ ฮิยามะ เอ่อ อันนี้ทั้งหมดนี่เรียกว่า เอโช เหรอ อิโช อันนี้ไง ซัปโปโร แสดงว่าไม่ใช่ซัปโปโร แต่ว่าเป็น เอโช อืม น่าจะอย่างนั้น รอหก turn หก turn ที่ยังไม่ได้รบเลย Fall of the Samurai จริงๆครับ นูมาตะ นูมาตะ โอ้ clan ถูกทำลายไม่อยากดูในภาพนี้ ในท่านนูมาตะถูกทำลายแล้วขอรับ อืม โจไซขยายอาณาเขตฮะ ยามาโตะ เอ่อ อันนี้อะไรนะ วาคายามะ โทคุชิมะ โทสะ อันนี้ซากะ ซางะ วาคายามะ ตรงนี้อะไรอ่ะ ยังไม่เปิด map ไง เปิด map เรื่อยๆก่อน ตรงนี้รู้แล้วนะครับว่าเป็นแคว้นอะไร จะไม่มาอีกนะ จะอ้อมอ่ะลงมาคิวชูเลยไหม ใช่ไหม เออ ใช่คิวชู มา ลงมาคิวชูเร็ว คิวชูลงมา อิวาคุนิรบเองกาถอนสมอ ถอนสมอสิ เอ้ย ทิ้งสมอ โอกะ อืม trade ด้วยกันได้ไหม โอ้ คุโบตะ hotline trade ไหม
So then.
โอ้ เลิกสงครามแล้ว อุตส่าห์จะพาประเทศชาติ พาประเทศชาติมา trade ด้วย ไม่ trade ก็ไม่เป็นไร สองร้อยสี่สิบ เยอะเกินไปนะครับ เยอะเกินไป trade ร้อยตามไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่า จบไปแล้ว turn นี้ รอครับ มิยากิเสร็จแล้ว โรงเรียนปืนใหญ่ พารอตกัน พารอตกัน เอ่อ ตรงนี้เท่าไหร่นะ เงินรายได้ ขอดูรายได้ก่อนนะครับ trade เอ่อ ขอดูภาพรวม trade income สี่ร้อยสามสิบ ใช่ไหม แต่ว่า tax income นี่ อืม ถ้า trade เราโดนปิดกั้น ก็มี เอ่อ tax income แย่สุด น่าจะ วน เอ่อ ไม่ใช่สิ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ clan income เนี่ย tax income เนี่ย clan เนี่ย น่าจะสักพันหนึ่งไหม ทหารปืนใหญ่เอามาสักสองก่อนก็ได้ เป็นสี่ร้อยอัพคีป เอาละล่องเรือไปคิวชูหน่อย <laughs> โจรสลัดคิวชู ใช่ไหม หาว่าเราเป็นโจรสลัดอย่างนั้นเหรอ เขาจะว่างั้น อ๋อมี มีคนล้อมเมือง อ๋อชิมาสึล้อมโอโตโม
Voyage is done.
โมจิกะ โอโตโมโมจิกะ โอโตโมโมจิกะ หืม ชื่อโอโตโมโมจิกะอ๋ออยู่ชิมัสึ แสดงว่าโอโตโมเข้ากับชิมัสึสิ กำลังกดดันโอกะ ประมาณว่าแบบ คืนเมืองมานะอะไรประมาณนี้ ส่งเมืองนั้นมา เมืองเราก็เสี่ยงบอมบาดครับเพราะว่าอยู่ใกล้อ่ะทะเลทะเล เรือ เรือไม้อยู่เลย ขอเรืออีกสักลำเฝ้าท่าได้ไหม แปดร้อยแปดร้อยแปดร้อยพันเอ้ยไม่ใช่ อยากดูระยะ สี่ร้อย ตัวนี้สองลำเท่ากับอันนี้ลำหนึ่งผลิตนานกว่า แถมอาจจะแพงกว่าด้วยโอ้ไม่ราคาเท่ากัน ขอเรือไม้ลำหนึ่งละกัน นะ เอ่อกลับไปที่คิวชู
Your orders,
อ๋อใช่ยังไม่จบ turn จบ turn กันเลย เอ่อตราสัญลักษณ์ประจำตระกูลผมจำสลับโอบามากับนากาโอกะอ้าวพูดถึงนากาโอกะไปแล้ว นากาโอกะโอ ชื่อเหมือน นักบอลเล่ญี่ปุ่น ถ้าใครติดตามนะอันนี้นานมาแล้ว ความจำเก่า
Ready, sir.
ยังใช้ได้อยู่
Moving out!
โอ้ชิมัสึ ขายชาให้หน่อยสิชาวเมืองเราไม่มีชากินชาดื่ม ชิมัสึเราเป็นผู้นับถือจักรพรรดิจะไม่ค้าขายกับพวกโชกุน แสบใช่ย่อย แต่เมืองชิมัสึก็ใหญ่นะ ไอสุอย่ามาบุกเรานะเรามีปืนใหญ่อีกสองเธอนะ โจไซ แถวนี้รักเราหมดยกเว้นคุโบต้า ยกเว้นคุโบตะไม่รักเราเลย คุโบตะไม่รักไม่เป็นไร ขอแค่ชาวมิยากิ รักเรา ตำผู้นำเมือง โอเค ไปกลับไปคิวชู กลับไปกลับมานะ ระหว่างคิวชูเซนไดเนี่ย เป็นอะไรกับคิวชูรักหนา เปล่าครับมาสำรวจซื่อๆ สำรวจเฉยๆ อ๋อเนี่ยมาสำรวจเกาะดีกว่า เอ้ย เกาะนี้อะไรนะ ทาเนกาชิมะทาเนกาชิมะหรอ ทาเนกาชิมะทาเนกาชิมะ ไม่ trade กับเราเพราะอยู่ฝั่งจักรพรรดิแน่นอนล่ะครับอยู่ใกล้ชิมัสึไปอยู่ไปเข้ากับฝั่งโชกุนก็ สีแหง่นะครับบอกเลย ชิมัสึก็ไม่ใช่แคนเล็กๆคลองคิวชูอยู่นั่น อีกสักพักจะได้คิวชู โทโฮคุก็จะเป็นของโทสะนะครับอืม โอเคแล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นของโอคายาม่าคิดว่านะ ภาคกลางก็ แต่ตรงนี้ก็ลำบากอยู่นะ supply ทหารยากอะ่ะ อย่าเพิ่งสนใจ clan อื่น ดู clan เราซิ ปืนใหญ่มาแล้วสองกระบอก of course เอ้ย clan income tech income นั่นแหละ หนึ่งเจ็ดหกสองก็เป็น clan income ดีกว่านะถ้าเป็น tech income จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ trade income แล้วก็อื่นๆก็รวมกันเป็น clan income รายได้ของ clan ดี นะครับ ดีมาก อีกหนึ่ง turn โอ้ จะได้อัพเมืองกันแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิยากิ เมืองท่าสำคัญก่อนหน้านี้ไปเอ่อเป็นเพียงแค่หมู่บ้านชาวประมงธรรมดาธรรมดา แต่ท่านดาเตะมาโซมาซาโมเนะเข้ามา อืมประมาณนั้นแหละครับ เข้ามาทำให้เมืองเจริญ โอ้โอกะไปแล้วเหรอ โอกะไปแล้วอ่ะ เพิ่งเจอกันไม่นานมานี่เองโอกะเอาเรือมาแล้ว clan income สามพันเลย โอเค เรือเหรอแปด turn เลยนะ แต่ก็จะได้ trade กับต่างชาติอะ แลกมาหน่อยก็ได้ Training Camp เอานี่ก่อนดีกว่า Port Port Royal ไม่ใช่ Port Royal เนาะ อันนี้พูดมั่ว ให้นายพลคนนี้ไปเฝ้าเอ่อ ไปคุมทหารเรืออ๋อใช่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  เพราะว่าถ้านายพลมาคุมทหารเรือก็เก่งไปอีกแบบ
Battle ready, sir.
อื
We sail for glory.
ม อันนี้ ทาง
All hands on deck.
ฝรั่งเศสมามาทางนี้สินะ ท่าเรือ
Moving out.
โอเค จบ turn บาย
Sir?
เสือมานี่สิ เดี๋ยวพูดมาแต่เด็กเซนเซอร์
Steady as we go!
อ๋อ
We still have a good
เกาะธรรมดาหลอกให้ฉันไปนะ ตรงนั้นอะ เกมนี้ยังมีโจรสลัดอยู่ไหมภาคเนี้ย
At your service.
ลืมแล้ว น่าจะมีแค่ภาคหลักนะ ปืนใหญ่สองกระบอกเพียงพอไหมนะที่จะบุกเมือง คือก็อยากได้เมืองแล้วนะ เนี่ยอยากได้เมืองแล้ว เริ่มจาก เริ่มจากด้านบนเนี่ย เริ่มจากด้านบนนี้นะครับ อันนี้เป็นของโยเนซาวะ โยเนซาวะไหนอะไรอีก นึงนะ โยเนซาวะ clan สีนี่ ขี้เกียจอ่าน โยเนซาวะ อะไรกับ ไอสึ อ๋ออะไรกับไอสึอะไรกับ คาเนกาวะคาเนกาวะไหนอะไรอีก คาเนกาวะเราพลาดอะไรไปคาเนกาวะโอ้โหอยู่ข้างล่างคาเนกาวะ ขนาดใหญ่ใช้ย่อย แต่คงไม่ได้ตีกัน turn นี้หรอกคงเป็น turn อื่นๆแหละนะ ก็ ขอ อจบ part ที่สองไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมติดตามกัน part ที่สามนะครับโชกุนสอง Total War แคมเปญ Fall of the Samurai จะสนุกแค่ไหน turn หน้าเริ่มการบุกยึดเมืองและสร้างเซนได Republic ขึ้นมา เซนได Republic จะต้องการเมืองหลายๆเมืองเพื่อที่จะเป็นเซนได Republic นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับตอนที่สองไปแล้วครับบ๊ายบาย